ล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์ทวีตอีกแล้วนะครับ หลังจากที่มีข่าวออกมาครับว่าจีนเนี่ยขึ้นภาษีศุลกากรเมื่อวานครับตอบโต้อเมริกาที่อเมริกาไปขึ้นใส่เขาก่อน จีนก็ตอบโต้กลับนะครับด้วยภาษีที่เท่ากันถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ล่าสุด สร้างความไม่พอใจให้กับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับบอกว่านะครับจีนเนี่ยแข็งข้อกับอเมริกานะครับขึ้นภาษีใส่นะฮะดังนั้นนะครับโดนัลด์ทรัมป์จะใช้มาตรการที่รุนแรงขึ้นนะครับก็จะขึ้นภาษีใส่จีนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับรวมแล้วนะฮะทั้งหมดนะครับที่โดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นภาษีใส่จีน หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับบอกว่าจีนเนี่ยควรจะรีบถอยนะครับภายในวันที่แปดนั่นก็คือวันนี้นั่นเองนะครับถ้าไม่ทำตามนะครับวันที่เก้าเจอแน่ภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นเพิ่มแน่นอนครับฝั่งจีนเองนะครับตอนนี้นะรอดูมาตรการของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเลยนะฮะเขาจะยอมหรือเปล่านะครับถ้าทุกคนเป็นจีนคิดว่าทุกคนจะถอยไหมนะครับ ก็ถ้าไม่ผิดคาดนั้นเพื่อนจีนน่าจะตอบโต้สหรัฐด้วยไม้แข็งมากกว่านี้นะครับแค่นี้เนี่ยก็ดูรู้แล้วนะเพื่อนว่าใครเนี่ยถือไพ่เหนือกว่านะครับสหรัฐจงใจที่จะบีบจีนนะครับ